เฮ้ยกุ้งไงอ่ะ
โอ้นี่
ไอ้มึงคาตัวมันเป็นมาเลยครับ
อืม
ร้อยตัว
อืมโอ้
ไม่แต่ง
สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตราย
ว่าน่าจะได้แค่
อันตราย
ครับผม วันนี้เราจะพาคุณมากินเอ่อกุ้ง
กุ้งโคโยตี้
กุ้ง กุ้งโคโยตี้นะครับผม แต่เราก็มากินไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวดูทางไปกันนะครับว่าลำบากแค่ไหนงานสุรชัยดีกว่า
ซอยเนี้ยผมเข้าไปแล้วมันเข้าไปตรงพระ
สุรชัยใจซื่อ
ดู
เอ
ดูดูดู
้ย
คันแดงชนไปเลยโก้
ดู ถึงแล้วถึงแล้ว ไปครับคุณสุรชัยครับคุณได้อะไรมาบ้างครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอากุ้งเต้นมา
อ่ากุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เดี๋ยววันนี้คาดหวังได้สักกี่ตัวครับกุ้ง
โอ้ได้เยอะได้เยอะอยู่นะ
อ๋อทำไมเฝ้าก็ไม่เคยได้เลยครับ
ไม่ฟังไม่ได้เลย
รอมาหลายวันแล้วครับ
เออจะลาแล้วนะครับ
อ่าละแล้วอ้าวขอดูเลยครับ อะไรจะมีอะไรมั่งมาดูหน่อยสิ
ทั้งกุ้งทั้งปลา
โอ้เดี๋ยวขอดูดูปากกว้าง ดูปากกว้าง ไม่เห็นเลยเนี่ย
เห็นไหม
อ่าดักต่อเปลี่ยนเปลี่ยนเราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ดักครับผม อือหือ วันนี้ครับเมนูครับกุ้งเต้นครับที่เราใฝ่ฝันมานานอยากจะทำกุ้งเต้นอ้าวเสื้อเหลืองมาไงวะเนี่ยเอ้ย
เอ้ยน้ำตื้น
ล้างน้ำก่อนครับผม
เอาจานเยอะ
อื ม
เฮ้ยกุ้งไงอ่ะ
โอ
นี่นี่นี่
้นี่
ไอ้มึงคาตัวมันเป็นมาเลยครับ
อืม
ร้อยตัว
อ
โอ้ยื
มโอ
นี่ปลาชาลีชาลี
้
ชาลีชาลี
เฮ้ยแตงลงเยอะเว้ย
โหเยอะจริงกุ้งงั้นเลย
เฮ้ยลงเยอะนะ
นะครับตอนตอนนี้คัดกุ้งครับผมคัดกุ้งคัดกุ้ง
ตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนไง
กุ้งโคโยตี้นะ
กุ้งโคโยตี้ โดนแล้วมั้งแหละเนี้ย อืม
สดๆเลยครับ
เด้งๆเลยเด้งๆ
เป็นๆ
กุ้งอร่อย
อร่อยอันตรายกุ้งเต้น
กุ้งเต้นอ่า
ไม่ใช่กุ้งเต้น
สด
กุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้นะ
โอ้โห
กุ้งแดนเซอร์
เลือกกันสดๆเลยไหมวันนี้
โกครับ
ไอ้โกกูเครียดเลยคืนนี้กูพาออกมาตรงไหนเนี่ย
ครับ ใครหลอกโกมาครับ ไอ้เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองข้างๆมาครับเสื้อเหลืองข้างๆมาครับดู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 
ไม่รู้
เชฟเชฟลอกมา
เสื้อหลอกมา
พวกของขาดไงเลยต้องมาส่งก่อน
นี่ แรกผักชี
ต้นหอม
หัวหัวหอม
ไอ้เหี้ยมึงรักก็ห้อมมา
นี่ ผักฟ้า นี่
พระพาอะไรอ่ะภาวะไหน
พระวัด วัดทุ่งคอก
อ่าโอเค
ทางผ่านใช่ไหม
ไว้แล้วหลามแล้ว
นี่
ทางผ่านใช่ไหม
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
โอเค
อันนี้พริกพริกป่น
ไอสัตว์เกรักกุ้งเลย
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เออไม่เห็นเราพวกเยอะมันไม่มา
ฮ่ากูมีรสดีไปด้วยดู
มึงไปรับพวกอยู่อีกวะ
ท่องธุรกว่า
นี่ไงผงชูรส พูดผิดหน่อยเดียวนี่
ไอ้สัตว์ที่มึงไปดูนะไอ้สัตว์ใครต้ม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 
พริก น้ำตาล
เออต้องใครยิง
โหฝาลูกบอลมึงถ้ากู
นี่ มะนาว
ต้มนึงอย่างเงี้ยไอ้
ไปเอาตอนไหนมาวะ
เฮ้ยไอ้ช่วงนั้นมีคนยิง
กูไปเอาตอนไหนวะ
ไอ้ต้องต้มมากูไม่ได้พูดหรอก
กูของครบอ่ะวันนี้กูของครบ
ช่วงมาแดงก็มีคนยิงนะ
พอตั้งบาต้มต้มต้มแล้วกูก็
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่ฟังทางนู้น
ต้มเลยอ่ะลูกบอลมึงหน้ารถมึงเนี่ย
ไม่มีแล้ว หมดแล้วของอะวันนี้มายำกุ้งเต้นกินเลยครับกลางกลาง
ใส่ไปเลยต้ม เลย เงี้ย
กุ้งอะไรกุ้งอะไร
ยำกุ้งกุ้ง
กุ้งโคโยตี้
อ๋
โคโยตี้อ่า
อ
มันไม่เที่ยงไม่ต้องทำงี้
เออเอาเอา
โอ้เนี่ยกูว่าพัดปลามาซับๆทำก้อยง่ายกว่าอีก
อืม เอามา อ่า เนี่ยกำลังเด้งๆเลย นี่ กุ้ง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 
กุ้งเป็นนะครับ
กุ้งเป็นกุ้งเป็น
ใส่อะไรก่อนดี
เออกินแตกกินขี้แตกมึงเออ
ฮะ เฮ้ยแค่นี้ไม่แค่นี้ไม่ใช่ไรหรอก
โอ้โห
เออ แค่นี้ไม่คลามือ
เอาคั่วหมดเลย อ่า เออ
เออกูว่าข้าวคั่วจะเยอะ
เอาดิเออ
ผงชูรส คน
เออเออ
ว้า
คนคน
ไอ้นิกโย
คนคน แหม อร่อยอันตรายอีกแล้วอร่อยอันตรายอีกแล้ว
อันนี้กูว่าเมนูเนี้ยอันตรายชิบหายเลย
กูแม่งเหี้ยอะไรก็ใส่แม่งอยู่ไปเตรียม
ว่าอร่อยอ่ะเมนูเนี้ย
เอ้ยมันมีรสดีแล้วมันกินได้ตลอดนะเชื่อ
อ่า
ว่ามันอร่อยอ่ะ
ยังใส่ยัง
อ๋อมันยังไม่เต้นยังไม่มีนี่ยังไม่มีมะนาว
เออ
เดี๋ยวมันรอมะนาวก่อนมันค่อยเต้น
เออ ดกเด็กดกเด็กดกเด็กกระต่ายกระเต่าดกเด็กดกเด็กกระต่ายกระเต่าดกเด็กดกเด็กเอ้ยเล่นได้เลย
เฮ้ยมันเริ่มดิ้นแล้วเนี่ยเห็นป่ะอ่ะโธ
เฮ้ยดินแล้วเต้นแล้ว
่
ดีแล้วแต่แล้วแต่แล้วอ๋อ
เต้นแล้วโอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้จะโดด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  ไฟรักไอ้ไข่นี่แหละ
อืม
เออ
มีอะไรบ้างอะ
น่าจะสว่างหน่อย
เผ็ดเปรี้ยว
ไอ้ตรงนู้นมันสว่างตรงนี้จ้ะ
โอ้โหห่วงกุ้ง
เฮ้ยแกกินอะไรหรอวะ
กูกินแล้วกูกินแล้วอร่อยอยู่ออกเค็มนิดๆมันมีชูรส กูกินคำเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเฮ้
อันเนี้ย
อืม
ข้อเนี้ยค่อนข้างจะอร่อยแต่ว่ายังอร่อยไม่เต็มที่ ใส่หลังรถเลย
วันนี้ คุณอยู่กับรายการอร่อยอันตรายนี่กุ้งโคโยตี้
ว่าตรงนี้นะ
ครับ
อืม
ยอด
ออปชั่นตัวนั้นมันจะเลือกตัวได้
รสชาติมันเป็นไงครับ
โหอร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
จริงปะ
กินคำโตดิอืม กินให้ดู
ไม่กินได้แต่ว่า
อืม
มันจะคาดไปนิดนึงอะ คาดอะไรไม่รู้
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวด้วย
เดี๋ยวใส่มะนาวเพิ่มหน่อยกินได้เลย
คาดคาด
อืม
มันโดดหรือไม่มันน่าเขา
ได้อะ
หนักเอาคั่วมาแล้ว
กลัวใช่ไหม
มันหนักข้าวคั่วครับ
เออ
จี๊ดจ๊าด
หนักทุกอย่าง
ของไม่ครบแล้วนะแต่ว่ายังได้อยู่
อันนี้อุปกรณ์ไม่ครบ
อ่า
option ไม่ครบ
อืม
อืม
กุ้งเต้นหรือกุ้งข้าวคั่วครับ
เออ
ใช่นาเกี่ยวปะ
อันนี้อันนี้ก็ฝั่งนี้
แซ่บโอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้ตรงเรื่องสุดท้าย
สุดยอดครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่แจง
ในทุ่ง
ในทุ่งในทุ่ง
<laughs> บอกพื้นที่ด้วยสิ
<laughs> ลุงเข็นลุงเข็นเออ
ลูกเข็นลูกเข็นของพื้นที่ของจังหวัดอะไร
อาสุพรรณครับ
อำเภออะไร
ช่อง
ไม่ใช่
อำเภออำเภอคนน้อย
อำเภออะไรคือ
อำเภอแม่งโคตร
สองพี่น้อง
อำเภอบอสุพรรณ
คนน้อยอ่ะ
เบอร์อ๋อมัวแล้วมัวแล้ว
สองพี่น้องสองพี่น้อง
เอ่อแล้วจะมีใครดูเราเนี่ย
เก่ง
เฮ้ยมันต้องมี
ไปบอกแล้วจะเดี๋ยวก็พี่หลอกไงฮะ
หลังทุกคอกมานิดนึง
แล้วอ่ะวันนี้กุ้งกุ้งกุ้งเต้น
กุ้งเต้น เนี่ย
เมนูของพี่ชัยครับ
สดสดร้อนร้อนๆจากนา
แล้วสดร้อนๆไม่ร้อนเลย
<laughs> สดจากนาเลย
อ้าวเมนูกุ้งเต้นวันนี้ครับจบไปอีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับ ทีมงานอร่อยอันตรายทีวี ก็วันนี้ดึกแล้วเราต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์
เออ
สวัสดีครับ
ลาไปแค่นี้โอเค
ครับ จะดึงยังไงสัตว์ ราตรีสวัสดิ์